สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ MixOneGame นะครับ ผมก็ได้กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผม ผู้จัดทำรายการ Notebook Spec อ่าเป็นไม่ใช่เป็นเจ้าของ Notebook Notebook ไม่ใช่เป็นเจ้าของเว็บของ Notebook Spec นะครับ หมายถึงว่า ผมเนี่ยจะมาจัดสเปคคอมให้กับ น้องๆหนูๆทุกคนนะครับเผื่อ อยากจะเล่นคอม ที่สามารถเล่นเกมณปัจจุบันในปี สองห้าห้าเก้า นี้ได้นะฮะ แล้วก็ คือ จะได้เป็นแนวทางด้วย แล้วแต่ผมจะอธิบายว่า ทำไมผมจัดงี้ แล้วยังไงอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคแล้วครับ วันนี้นะครับเราจะมาจัดคอมสเปคไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะ นะหลังนั้นเรามาเริ่มจัดกันเลยนะครับ อย่างแรก อ่า เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะบิว แล้วก็ให้ ยู อาร์ แอล ไปด้านล่าง คลิปนะครับ แล้วก็น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับว่าสเปคนี้เท่าไหร่ มีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ สเปค หมื่นสี่พัน เล่น จี ที เอ ห้า เล่น FIFA เล่นเกมออนไลน์ทั่วไป แล้วก็ จี ที เอ ห้า ด้วย ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเกมอื่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมจะมาจัด หมื่นสี่พัน ในราคาที่ถือว่า สามารถไปอัปเกรดใน อนาคตได้นะครับ ซี พี ยู นะครับผมแนะนำจะเป็น Intel เพราะว่าเสถียรกว่านะครับ ผมจะเลือกเป็น Pentium G สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน สองพัน แล้วก็ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วแต่ร้านนะครับ ซ็อกเก็ตเป็น หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับผม ต่อไปเมนบอร์ดกัน เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม Pro วี ดี นะครับ ตัวนี้จะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ คือ สิ่งที่พิเศษก็คือว่า มันรองรับได้หมดเลย เห็นไหม Pentium ไอตัวนี้แล้วก็ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับ แรม สอง สล็อต จุได้ สามสิบสอง นะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้ สามสิบสอง ก็คือใส่สล็อตละ สิบหก จิกนะฮะ ส่วน ส่วนชนิดแรมของเมนบอร์ดตัวนี้จะรับรองถึง ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะรับรอง ดี ดี อาร์ สาม หรือเปล่า ซึ่ง ดี ดี อาร์ สี่ เนี่ย ตัวนี้ออกมาใหม่ อาจจะแรงกว่า แล้วก็ ให้บัสได้สูงมากนะครับ เป็น สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัวนี้นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เนี่ย มันจะราคาถูกกว่า หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยจะสูงกว่า เท่าที่ผมรู้นะ นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีพวก ยู เอส บี port อะไรพวกนี้นะครับ หลักๆก็คือ ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็รองรับได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเหมาะกับการที่จะเอาไปอัปเกรดต่อนะครับผม โอเค เมมบอร์ดเสร็จแล้ว เมมบอร์ดบวก ซี พี ยู ทั้งหมดไม่เกิน สี่พัน นะครับ ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับผม อ่า นะฮะ ต่อไปเป็นการ์ดจอ การ์ดจอเดี๋ยวมาพูดทีหลังแล้วกันนะครับ แรม แรมนี่เอาเป็นแปดจิกข้างเดียวนะ เพื่ออนาคตจะได้ไปใส่เป็น สิบหกจิกนะฮะ โอเคครับผม ก็ใส่เป็นคิงตัน อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน ราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่เกิน ไม่เกิน พันหก ไม่เกิน พันหก ไม่เกิน พันเจ็ด แล้วก็ไม่ต่ำกว่า พันสี่ร้อย แน่นอนนะครับ เลือกเป็น Hyper นะฮะ ดี ดี อาร์ สี่ แปดร้อย โอเคนะครับ แรมก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ส่วนต่อไปเป็นของ ฮาร์ดดิสก์นะฮะ ฮาร์ดดิสก์นี่ ผมจากดูสเปคมา แบ็กจะถือว่าทนประกันเยอะ แต่ว่าคืองบมันน้อยครับ ก็เป็น พันหก คือเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน ที บี นะฮะ หนึ่ง หนึ่ง ที บี อ่ะ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับผม ต่อไปนะครับ solid อ่า solid state drive ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าแค่ hard disk ก็สุดยอดแล้วครับ ต่อไปเป็น power supply นะ power supply ผม ผมคือถ้ามีงบอ่ะ ผมแนะนำใช้พวกตัวพันกว่าบาท สองพัน นี้นะครับ แต่ว่าไม่มีงบผมตีไปแบบดีๆก็ประมาณ เก้าร้อย นะครับผม ต่อไปเป็นเคส เคสนี่ผมใส่เป็น air cooler ไปก่อน หรือไม่ก็เป็นคูบิกนะครับ คูบิก น่าเป็นคูบิกดีกว่า เพราะว่ามันสวยกว่าเนาะ คูบิกเอาเป็นเคสประมาณนี้ก็ได้ฮะ เคสนี้ดีกว่าไหม เออ เคสนี้เลยครับ สีแดงเท่ดี โอเคนะครับ มี ซี พี ยู Mainboard RAM เอช ดี ดี แล้วก็ Power Supply Case รวมทั้งหมด แปดพันห้าร้อย นะครับผม ต่อไปเราขาดการ์ดจอนะครับ การ์ดจอมีงบอยู่ประมาณเท่าไหร่ เก้าหนึ่ง งบประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ไม่เกิน สี่หมื่น เราก็จะเล่นเป็นของ NVIDIA นะครับ ซึ่งอันเนี้ย อันนี้ผมจัดของผมนะ NVIDIA เป็นผมแนะนำเป็นซีรีส์รุ่นพันไปเลย เพราะว่ามันจะแรงกว่าซีรีส์หก ซีรีส์เก้าร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนตัวพันนี้ คงจะต้องเป็น E E ตัวนี้นะครับ ไม่ก็เป็นของพวก พวก ASUS นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารูปหน้ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นไงอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย ไม่เอา ผมไม่เอา ผมไม่ให้ นี่ครับ การ์ดจอเป็น Zotac นะฮะ เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Mini สี่จิกนะครับ โอเค เอาละกัน โอเค นี่ก็คือ อ่า สเปคทั้งหมดคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดออกมานะครับ อันนี้คือสเปค Pentium G สี่พันสี่ร้อย บวกด้วย จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้าง ใช้ได้นะ ผมว่ามันไม่เร็ว นะครับ คือไอ้ตัวเนี้ย ซี พี ยู เนี่ย มัน คือถ้าสมมุติว่าคุณมีงบอีกสัก ห้าพัน หรือ หกพัน เงี้ย คุณซื้อ ไอ ห้า มาเล่น แล้วเซตเนี้ยจะเป็นเซตที่สโกยมาก ผมว่านะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคุณก็สามารถเอาไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ โอเคนะครับ งั้นวันนี้แนะนำสเปค คอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่น จี ที เอ ห้า เล่นอะไรต่างๆนานาได้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เรื่องการจัดสเปคคอมสดๆของผมก็ผ่านไปแค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไปจะเป็น คลิป จากท่าน เหล่า YouTube ทั้งหลายที่เทสมานะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ การจัดคอมจบแค่นี้นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้า ผมจะเอาอะไรมาแนะนำให้ดู ก็ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ดูนะฮะ อ๋อ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ